กราบท่านประธานในพิธีท่าน รองปลัดกระทรวงนะคะมหาดไทยท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและภาคีเครือข่ายทุกท่านแล้วก็ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ ฉันในนามของ มูลนิธิรักดินรักน้ำหรือ Earth Safe Foundation เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับภาครัฐดิฉันเป็นมูลนิธิเล็กๆนะคะซึ่งทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีละ แล้วก็ ปัญหาความยากจน ของเกษตรกรดิฉันมองเห็นตรงนี้ว่าปัญหาหนึ่งที่สำคัญ คือมาตรฐาน นะคะเมื่อไม่มีมาตรฐานก็ไม่มีตลาดนะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำงานกับกรมการพัฒนาชุมชนในครั้งนี้ ดิฉันรู้สึก ดีใจที่สุดในชีวิตเพราะว่าดิฉันได้มีโอกาสได้ลงสู่ชุมชนหลังจากที่ทำงาน มานานยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสลงสู่ชุมชนทั้งประเทศนะคะก็ เป็นเป็นโอกาสที่ดิฉันได้ขยาย งานของ Earth Safe ให้ ชุมชนทุกชุมชนนะคะเพื่อเป็นมาตรฐานนี้มาตรฐาน Earth Safe อินทรีย์วิถีไทย เป็นมาตรฐานประยุกต์การใช้ศาสตร์พระราชา เป็นมาตรฐานพื้นฐานของราชอาณาจักรไทย ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดิฉัน มองเห็นว่าในการทำงาน ยี่สิบ กว่าปีของดิฉัน มาถึงวันนี้ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งที่จะได้ ลงสู่ชุมชนร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคี ค่ะก็งานภายดิฉันได้เตรียมการ ต่อยอด การแปรรูป องค์ความเอ่อ Earth Safe คือองค์ความรู้ค่ะองค์ความรู้เรื่องการไม่ใช้ไม่ใช้เคมีทำอย่างไร องค์ความรู้เรื่อง การจัดการน้ำตามศาสตร์พระราชาโดยใช้นวัตกรรม องค์ความรู้เรื่องของ การแปรรูปนะคะองค์ความรู้เรื่องของมาตรฐานและองค์ความรู้เรื่องตลาด เป็นองค์ความรู้ทั้งสิ้นค่ะดิฉันคิดว่าองค์ความรู้สำคัญที่สุดในการทำงานเพื่อชุมชนในครั้งนี้นะคะดิฉันก็ ด้วยมาตรฐานของการใช้ประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาซึ่งดิฉันคิดว่า เราจะนำมาตรฐานนี้ ไปสู่โลกนะคะ ทางรอดของ โลกและทางรอดของประเทศไทยคือศาสตร์พระราชา ดิฉันก็ ตั้งจิตปณิธานไว้ว่า งานสำคัญนี้ดิฉันก็จะทำสุดชีวิตนะคะตั้งปณิธานว่า การการทำงานร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนครั้งนี้เป็นการทำงานกับภาครัฐที่สำคัญมากนะคะ และต้องขอบพระคุณทุกภาคีเครือข่ายที่จะร่วมลงมือ การทำงานสำคัญ ของราชอาณาจักรไทย ลงสู่ชุมชนด้วยกันในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านสัญหจุฑา
ของ Earth Safe ที่หลังจากทำลงนามพิธีลงนามความร่วมมือกันครั้งสำคัญในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของ Earth Safe นะคะที่จะต่อยอดเรื่อง โคกหนองนาประยุกต์ เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะลงสู่ชุมชนซึ่ง Earth Safe ก็จะเป็นองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีใช้ เป็นอย่างไรแล้วก็ การการจัดการน้ำตามศาสตร์พระราชานะคะการแปรรูปนะคะเพราะฉะนั้นงานสำคัญของ Earth Safe เลยค่ะครั้งนี้นะคะในเรื่องมาตรฐานองค์ความรู้เรื่องมาตรฐานและองค์ความรู้เรื่องตลาด เป็นสิ่งสุดท้ายซึ่ง ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญนะคะแล้วเราต้องทำงานครอบครัว Earth Safe ของเราจะต้องทำงานหนัก นะคะในการอบรมพื้นที่ สองหมื่น กว่าครัวเรือนในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โคกหนองนาโมเดลตามศาสตร์พระราชาจะต้อง ไปสู่โลก และเป็น เกษตรกรเราเนี่ยจะมีกินมีอยู่มีมีใช้ มั่งคั่งและยั่งยืนอย่างยั่งยืนค่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะพี่ไก่แล้วก็ความร่วมมือที่เห็นในวันนี้ถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติ ระบบเกษตรของเราเลยป่ะคะ
ในชีวิตพี่ไก่ไม่เคยเห็นภาครัฐ ทำความร่วมมือร่วมกับองค์กรเอกชนและภาคีเครือข่าย ในชีวิตไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็เป็นการความร่วมมือที่ เกษตรกรได้ประโยชน์มากมีทั้งองค์ความรู้มีทั้งงบประมาณและกำลังคนดิฉันคิดว่า งานนี้เป็นงานสำคัญที่สุด ของ Earth Safe เช่นกันค่ะ
ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโควิดตอนนี้นะคะพี่ไก่เคยบอกว่าเราเป็นครัวของโลก อยากถามพี่ไก่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ประเทศไทยจะผ่านพ้นไปได้
ในสถานการณ์เช่นนี้ ประเทศไทยจะผ่านพ้นไปได้ ด้วยศาสตร์พระราชาค่ะแล้วก็ศาสตร์พระราชาของพระองค์ท่านนะคะ ทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบที่สืบสานรักษาและต่อยอดนี้
ขอบพระคุณครับแม่พูดไม่มีเสียงปรบมือผมก็
จะ
ไปดูคอนเสิร์ตฝรั่งมา
เป็นทางรอดของโลกและทางรอดของราชอาณาจักรไทยค่ะ
ศิลปินระดับโลกระดับโลกนะครับ ไม่ใช่เพียงที่จีนเขาจะเป่า